ช่วยฟื้นฟูธรรมชาติบกและน้ำ ความระกำจะหมดไปทุกแห่งหน
บริเวณหน้าผาสูงทางทิศใต้ของเกาะจวง หนึ่งในเก้าเกาะที่ได้รับการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองทัพเรือ นกอินทรีทะเลหรือนกออกอาศัยอยู่ที่นี่ ทุกเช้ามันจะออกหากินโดยใช้วิธีโฉบเหยื่อที่ผิวน้ำตามโขดหินของเกาะฉางเกลือมีสัตว์น้ำเล็กๆเป็นจำนวนมาก พวกมันดึงดูดนกยางทะเลมาที่นี่ พันธุกรรมของพวกมันมีทั้งสีเทาดำและสีขาว แต่พวกที่สีเทาดำจะมีจำนวนมากกว่าร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบ เวลาหากินพวกมันมักมาพร้อมๆกันแต่ก็แข่งขันกันอยู่ในทีเรื่องหากินนั้นใครดีใครได้ มันเป็นตัวอย่างที่ดีของนักลงทุน กล้าได้กล้าเสีย ยอมลงน้ำเพื่อหาอาหาร แม้บางครั้งอาจผิดหวัง บางครั้งเหยื่อตัวใหญ่ก็ยากเกินจะกิน ตัวนี้ได้สิ่งที่ต้องการ อาหารนั้นหายาก มันต้องใช้วิทยายุทธขั้นสูง แมลงปอมาที่นี่เพื่อกินแมลงตัวเล็กๆแต่ต้องพ่ายความเร็วของนกยางทะเล บริเวณชายป่าของเกาะแสมสาร นกกระแตแต้แวดทำรังด้วยก้อนหินและเศษกิ่งไม้ พ่อแม่นกจะผลัดกันดูแลลูก ขนบริเวณหน้าอกมีความอ่อนนุ่มและอบอุ่น มันใช้ส่วนนี้ให้ความอบอุ่นแก่ลูกของมันในยามที่อากาศร้อน มันจะยืนบังแดดให้ลูก เป็นความรักของผู้ให้กำเนิด ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้คือฝูงมด แม้แต่ตัวมันเองก็แก้ปัญหาได้ยาก มันดูแลไข่แบบนี้เกือบหนึ่งเดือนเต็ม จนลูกนกฟักเป็นตัว สีสันและลวดลายบนลำตัวช่วยพรางตัวจากสัตว์ผู้ล่าได้เป็นอย่างดี เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่ ลูกจะต้องรู้จักดูแลตัวเอง หากมีศัตรูมา พ่อแม่จะร้องบอกลูกนกให้รีบหลบไปไกลๆ จนเมื่อลูกเริ่มโต พ่อแม่จะปล่อยลูกให้หากินอิสระ และเข้ารวมฝูงเพื่อหากินร่วมกับตัวอื่นๆ บนต้นไทรในป่าดิบแล้งของเกาะคราม เกาะที่อยู่ทางตอนเหนือของหมู่เกาะบริเวณเกาะแสมสาร มีฝูงนกแก๊กซึ่งเป็นนกเงือกขนาดเล็กมาร่วมงานเลี้ยงกันที่นี่ ลูกไทรที่มันกินแท้จริงคือช่อดอก เมื่อนกกินเข้าไปผ่านระบบลำไส้จะกระตุ้นการงอกของเมล็ด เมื่อนกขับถ่ายออกมา ไทรต้นใหม่ก็สามารถขึ้นได้โดยง่าย นกแก๊กช่วยสร้างผืนป่าจึงทำให้เกาะคลามเวลานี้เป็นป่าที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นกและป่าต่างพึ่งพากันและกัน เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอยู่รอดด้วยกันทุกฝ่าย